ดูฟีเจอร์เด่นๆของเกมนี้ด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น การตัดต้นไม้นั้น คุณไม่จำเป็นต้องใช้ขวานเลยในเมื่อคุณมีพลังมากพอที่สามารถตัดต้นไม้ด้วยมือเปล่าของคุณได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ต้นไม้เท่านั้น คุณยังสามารถทำลายดินได้ ทำลายหินได้ ทำลายทรายก็ยังได้ ว่าแล้วมันทำลายได้หมดทั้งโลกอะแล้วคุณยังจะพึ่งเครื่องมืออีกทำไม ในเมื่อหัตถ์ของคุณเป็นพระเจ้าไปแล้ว เฮ้อช่างมันเถอะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คุณยังสามารถตัดต้นไม้ด้วยแอปเปิลได้ คุณยังสามารถตัดต้นไม้ด้วยดอกไม้ได้ หรือแม้แต่ขนนกคุณก็ยังสามารถตัดต้นไม้ได้ โอ้โห อะไรวะ มีอีกอย่างที่เฮี้ยนสุดๆ เมื่อคุณยืนห่างจากต้นไม้ห้าบล็อกก็แล้ว ทั้งๆที่แขนของคุณยื่นไม่ถึงก็แล้ว คุณก็ยังสามารถตัดต้นไม้ด้วยพลังจิตของคุณได้ คิดอยากจะทำเค้กก็ต้องมีเครื่องครัวซะก่อน แต่ในเกมนี้แค่มี crafting table หรือโต๊ะงานช่างก็เพียงพอแล้ว การทำงานของมันมีอยู่ดังนี้ ก็เพียงแค่เอาวัตถุดิบของคุณไปวางบน crafting table ตามที่สคริปต์ของเกมนั้นกำหนดเอาไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเค้กไปเองโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการปิ้งอบย่างอะไรสักอย่างนึงเลย แค่นั้นเหรอ บล็อกเตาเผานั้นมีขนาดใหญ่อยู่แค่หนึ่งตารางบล็อกก็จริง แต่หารู้ไหมว่าคุณสามารถเอาบล็อกไม้ทั้งหกสิบสี่บล็อกเข้าไปยัดในเตาเผาขนาดแค่หนึ่งตารางบล็อกได้ ทั้งทั้งที่ความเป็นจริง มันใหญ่กว่ากันตั้งหกสิบสี่เท่า มึงยัดเข้าไปได้ไงวะนั่นน่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คุณยังสามารถเอาบล็อกทั้งหกสิบสี่บล็อกเข้าไปยัดไว้ในบล็อกหีบขนาดความยาวแค่สองตารางบล็อกได้ยังไงก็ไม่รู้ มาพูดถึงหลักฟิสิกส์ในเกมนี้กัน ถ้าคุณวางบล็อกกรวดบนกลางอากาศมันก็ตกไปตามแรงโน้มถ่วง ถ้าคุณวางบล็อกทรายบนกลางอากาศมันก็ตกไปตามแรงโน้มถ่วง แต่เอนี่มันไม่เห็นจะ make sense เลย ในเมื่อเมื่อถ้าคุณวางบล็อกหินไว้บนกลางอากาศ มันกลับไม่ตกลงมา ทั้งๆที่มันหนักกว่าไอ้สองบล็อกก่อนหน้านี้อยู่หลายเท่าตัว มันอะไรวะเนี่ย เมื่อคุณเห็นฝูงหมึกอยู่ข้างหน้า คุณก็เลยพยายามที่จะตกหมึกเพื่อเอาหมึกนั้นไปทำเป็นปลาหมึกย่าง แต่ไปไปมาๆนั้น แต่ด้วยเหตุผลหาเหวอะไรไม่รู้ คุณตกได้แต่ปลาสองมิติ ซึ่งพอไปดูในจริงๆในทะเล คุณก็ไม่เห็นมันสักตัว แล้วมันโผล่ขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ในขณะที่คุณกำลังขุดดินและเอากะละมังไปราดน้ำเพื่อทำบ่อน้ำส่วนตัว มีสิ่งหนึ่งที่แปลกประหลาดมาก เมื่อคุณโยนคันเบ็ดตกปลาเข้าไป ปลาสองมิติที่ผมกล่าวมาเมื่อตะกี้นี้ มันโผล่มาอีกแล้ว